สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูบ้าอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เรายังอยู่เรื่องมาตรากอกานะคะ แต่เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเรามาฝึกสมองกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกสมองโดยการทำแบบทดสอบกันนะคะ คำใดอยู่ในแม่กอกา คำใดอยู่ในแม่กอกา คำแรกนะคะ คำว่าพี่ คำที่สอง คำว่าน้อง คำไหนเอ่ย เป็นคำแม่กอกา จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ คำตอบคือ อ่า คำว่าพี่นั่นเอง คำว่าพี่พอพานเป็นพยัญชนะต้นผสมด้วยสระอี มีวรรณยุกต์เอก ไม่มีตัวสะกด เป็นคำแม่กอกานั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบทดสอบอีกสักข้อหนึ่งนะคะ คำใดไม่อยู่ในแม่กอกา คำใดไม่อยู่ในแม่กอกา คำไหนเอ่ยที่ไม่ใช่คำแม่กอกา คำแรกนะคะ คำว่าของเล่น คำที่สอง คำว่านาฬิกา คำไหนเอ่ยไม่ใช่คำแม่กอกา จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ คำตอบคือ คำว่าของเล่นนั่นเอง ของเล่นพยางค์แรกมีงองูเป็นตัวสะกด พยางค์ที่สองมีนอหนูเป็นตัวสะกด จึงไม่ใช่คำแม่กอกาค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทบทวนเพลงมาตรากอกากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เพลงมาตรากอกา
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
จบไปแล้วกับเพลงแม่กอกานะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาฝึกอ่านคำแม่กอกากันนะคะ เดี๋ยวให้ลูกฝึกอ่านคำแม่กอกาพร้อมๆคุณครูนะคะ คำแรกคำว่า เวลา เวลา ต่อไปคำว่า กีฬา กีฬา เก้าอี้ เก้าอี้ มะละกอ มะละกอ สีเทา สีเทา หัวใจ หัวใจ แม่วัว แม่วัว ต่อไปเรามาฝึกแต่งประโยคคำแม่กอกากันนะคะ คำแรกคำว่าทาสี ทาสี คุณครูแต่งประโยคว่า พ่อทาสีเก้าอี้ พ่อทาสีเก้าอี้ ในประโยคจะต้องมีคำว่าทาสีด้วยนะคะ คำที่สอง คำว่าฝาชี ฝาชี คุณครูแต่งว่าแม่ซื้อฝาชีสีฟ้า แม่ซื้อฝาชีสีฟ้าอ่ะคำต่อไปค่ะ คำว่าธุระ ธุระ แต่งประโยคว่าป้าไปธุระที่ยะลา ป้าไปธุระที่ยะลา เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดและฝึกอ่านคำแม่กอกา แต่งประโยคคำแม่กอกาลงในสมุดเล่มทอนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านมานะมานีบทที่สิบเจ็ด ตัวอย่างภาระงานในสมุดเล่มทอนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ